ครับเพื่อนๆครับ สำหรับเคสนี้นะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ก็พอดี เมื่อวานนะครับผมก็ได้ไปวางเบ็ดไว้นะครับไปปักเบ็ดไว้ ก็เบ็ดปลาช้อนไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเหยื่อเผื่อไปดูนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆไปดูว่า วิธีชนบทนะครับของเราแบบบ้านๆ เราว่ากินกับ แบบบ้านๆแบบธรรมชาตินะครับ กับอย่างที่บอกให้เพื่อนๆ มาดูว่าคลิปที่ผ่านมานี่ ก็เป็นคลิปของผมนะครับเป็นเคสของผมในส่วนมากผมจะทำด้าน แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆดู ก็เราก็ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ ที่ผม ได้มาดูว่าที่ผมปักเบ็ดไว้จะได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ นี่คืออุปกรณ์ของผมตอนนี้ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับก็คือ ลูกเขียดนะครับ ลูกเขียด ก็ผมไปปักเบ็ดนะครับ เนี่ยครับผมก็ป่าชาวิ่งไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันกับว่าจะได้หรือไม่ได้กันนะครับ สำหรับเขตนี้นะครับ เพื่อนๆ ไปดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราตรงปลาช้อนจะได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู เราป้มดูจากไกลๆแต่เดียวนี้จากไกลๆว่าติดเบ็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวขนาดไหนนะครับ โอ้น้ำตั้งไง ครับเดี๋ยวติดมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ เนี่ยตัวก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็ตรงกับ เนี่ยลูกกบนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่กินลูกกบนะครับ มันไม่ได้กินลูกกบลูกกบยังอยู่ข้างเลย ครับนี่ก็เป็นคันที่สองนะครับที่เราไปดูมานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปกันเลยนะครับว่าจะได้ หรือไม่ได้นะครับเราไปลุ้นกันเลยนะครับ เทียบแบบนี้เทียบแบบนี้ครับเทียบแบบนี้เลยครับ วางกันเลย โอ้ยกันช่วยเดินดุงดิ้งดุงดิ้ง ไอ้ตานี้เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเลย นี่ตาดีตรง ครับก็ไม่ที่ดีตานี้นะครับ นี่ก็ตาดีตรงเราก็ เรียบเนื้อนะครับ หลุดตรงก็เหลือตานี้แต่ไม่ติดนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปเลยนะครับ ลื่นไปลื่นลื่นนิดเดียว ไม่ใจติด ลุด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  อ๋อมันกันลูกเกียดอะไร ไม่ติดไม่ติดลุดอะไร ครับตั้งตัวที่แล้วพลาดไปแล้วนะครับหนึ่งตัวติดแล้วครับผมเห็นเลยนี่ว่ามันติดอยู่แต่เดียวบอกก้าวไปเลยมันลุด เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับ ครับเนี่ยตานี่ก็ติดตานี่ก็ติด ครับเนี่ยใจเห็นว่าเนี่ยตานี่ก็ติดนะครับ ตัวไม่โตก็จัดว่าใจได้อยู่นะครับ ในหลุมเนี่ยหลุมเนี่ย โอ้ยติดเก่งขาด มา อุ้ย ฮะ กับเนี่ยเราก็ตรงเลยนะครับนี่ก็ตรงกันนี้ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วนะครับ ตานี้จับดีขาดตานี้ จับดีขาดแต่ว่าไม่ติด จับหลุดเลย ครับนี่จะเห็นว่าเราก็เที่ยวทงตามรองคู่ครับ เนี่ยเราก็เที่ยวทงตามรองคู่นี่ครับมันเป็นรองคู่ แต่ปลาหมากนะครับปลาหมากรองคู่นี่ปลาหมาก ปลาช้อนปลาดุกได้ปลาหม้อได้มีถูกปลานะครับ ก็ไม่ได้อดกับข้าวได้นี่เราก็ได้กินอยู่เลย ตานี้ หลุมเนี่ยใต้ เดี๋ยวเราเทียบยาไหมเราเทียบยาไหมคลุกไปเลย อุ้ย แม่ มันออกยากนะครับ เนี่ยครับเราใช้เบ็ดก็ประมาณนี้ครับ เป็นเบ็ดปลาช้อนเราใช้เบ็ดปลาช้อนทุ่ม ก็กันเบ็ดเราก็ใช้กันเบ็ดแบบหายนะครับ เราก็ใช้กันเบ็ดแบบหาย กับตานี่อะ ตานี่ปลาข้าป้าเดี๋ยวเลย โอ้ย ตานี่ก็กลุ่มเหมือนกันครับ มันปลาช้อนนี่ถ้าว่าปอกกลุบตายถึงมันจะไม่กินเลยนะ มันจะไม่กินเลย ลอกยากเหมือนกัน มันขึ้นไอ้นู่นได้ ครับก็สรุปว่าเคสนี้นะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด5ตัวนะครับ5ตัวแล้วนะครับ มีปลาบูอยู่ตัวนึงด้วยนะครับก็กิน ลูกเหยื่อด้วยนะครับ นี่ก็ได้ ก็ตัวมาอยู่กับสำหรับเคสนี้นะครับผมขอลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวเคสหน้าขอเจอกันไหมนะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ